วันนี้ก็คงเหมือนเมื่อวานแหละโยม เรื่องใดที่เราทำไว้ มันก็จะกลับมา เกิดพฤติกรรมซ้ำๆแบบนั้นกับเรา เราทำกรรมดีอะไรไว้ กรรมดีก็จะให้ผลในส่วนของกรรมดี เราทำอะไรไม่ดีไว้ กรรมไม่ดีก็จะส่งผลตามส่วน แห่งเจตนาแห่งกรรมนั่นเอง เราจึงมีส่วนผสมของทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีที่กลับมาให้ผลซ้ำๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก บางทีก็เจอเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี ในเวลาใกล้เคียงกัน วันนี้ก็อย่าได้ตกใจกับอะไรที่เกิด กับชีวิตของเรา ล้วนเกิดจากการกระทำของเราเองทั้งหมดเลยที่เคยทำไว้เอง เขาจะกลับมาเกิดซ้ำๆ วันนี้ขอให้ทำดีซ้ำๆ คิดดีพูดดีทำดีซ้ำๆ จะได้เกิดเรื่องดีมากกว่าเรื่องไม่ดีนะโยม